อ่ะ ยายแววชวนมากินข้าว ใส่ นี่ยังกินเดี๋ยวนี้เอิ้นนี่
นั่งหัง
<laughs> เอา เดี๋ยวเราคักคุณนะ
เจ้าเจ้าอยากกินเจ้าอยากกินดอกอันยอดบักอันจากไปเก็บเอายอด
ผัก หยัง เอาหยัง
ยอดอันนี้มากินกับนี่ล่ะยอดผักกะเดา
โอ้ยไปเอาขม
อืม
กินสดบ่เอา
คนมันสิบ่หมดข้อยก็เลยเอิ้นเจ้านะ
โอ้ยแมงวันยังมาหลายแท้
จั่งซี้ นี่ผัก
ป้า
กินดิบเลย
วายไปเอาบ่เคยกินดิบอือฮึ
เอ้าเขาให้อันน่ะ เอ้า เขาว่ากินดิบแฮ่งอันนั้นก็เป็นยาเป็นยา
บ่กิน อืม
คุยเอา
แต่แต่
ก็เห็นนั่นก็เห็นอีนางเอกหมอลำอันแพรวธิดามันป่นมันแม่
แต่ข้อยบ่กินเด้ อืมเห็นจั่งซี้ใครอยู่กินสด
มัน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 ป่นบ่ใส่อันนั้นมันว่าป่นบ่ต้องใส่อันนั้นปลาเด้อพี่น้องเพิ่นว่ามันก็คุยเนาะอีนางเอกแพรวธิดาแม่ป่นให้กินแต่น้อยน้อยมันว่า
อืม
อยากกินได้กินพอดีมันว่าข้อยก็เลยมึงมื้ออื่นกูสิเฮ็ดก่อน
อืม
ข้อยเห็นคนเฮ็ดอิหยังข้อยอยากอืม
<laughs>
อืม อืมหมกอืมอืม
แซ่บอยู่มันแซ่บคนละแบบโอ้ย
แซ่บ
แมงวัน
แซ่บมันบ่บูดไวคันเราใส่ปลามันบูดเด้อเฮ้ย
แม่น
บูดไวใส่ปลานิล
บ่คือเก่าบ่ใส่ถ้าเราบ่เจ้าบ่ใส่ตู้เย็นลองเบิ่งซั้นแหล้ว
แม่นบูดไวสมัยคุมื้อผักคือผัก
อืม มะเขือเป็นนำมะเขือ
อืม อืมนี่ก็ล้างดีอยู่ดอกล้างตั้งสองสามน้ำ ข้อยมักต้นน้อยน้อย บ่แพงเดะกำละสิบบาท
แล้วดีๆอืมจั่งซี้ล่ะ
นิ้งมาเด้อกินข้าว
มาพี่
กินข้าวกินข้าว <laughs> ป่นบักเขือ อืม ซุปบักเขือ
รดน้ำต้นไม้
อืม
ลงคลิป
คนคนจะสร้างคลิปก็จะสร้างแต่คลิป
เห็นอะไรก็ถ่ายหมดอะ เห็นอะไรก็ถ่ายเอาหมดอะ
เขาจะหารายได้มันจะได้ไหม
ก็ไม่รู้อะ ก็เฮ็ดไป
อืม
บ่ได้หนักหนา
ไม่ได้เสียเงินนะสิ
อืม เพียงแต่เราขยันอดทน
อืม
ว้าย สวัสดีนะ
แซ่บจังว่า
หอมหยังก็แซ่บเด้อ ผัก แมงวันหลายอีหลีว่ะ อืมแซ่บๆมาเด้อเพื่อน
มามามาเล็กมามา
คุยเอา
ย่านป่นบักเขือบ่หมดเอิ้นยายหลงมากินซอย
อืม
ป่นบักเขือ
ก็ดีละ บ่ต้องกินข้าวบ่ต้องเปลืองข้าวบ้านเรา
อืม อืมคำสุน
เหนื่อย
เห็นหมู่กินก็ดีใจละป่นเอ้ย
แซ่บ แซ่บ
คุย
แซ่บ
ล้างมือนี่ล้างมือคุยเลย
บ่ล้างข้อยบ่ล้าง
ก็ล่างมาว่างหันน่ะเด้เอาซุยโลด
มาล้างก็ลุย
สวยเลย
อืม
เพื่อสิมาเก็บใบอันโหระพา
มาหยัง คุยเบิ่งว่าสิว่ายายบ่อันนี้
แซ่บ
มันสิบ่หมดนะยายเอิ้นเชิญยายหลงกินมันหมด
อืม
กินอยู่สองคนนะ
ลูกสาวกินอยู่หมดมื้อ
อืม
บ่
เบิ่นมาบ่
อืม
อืม
เพิ่นอยู่ในบ้านอ้ายมาส่งแล้ว
อืม
อืม
มาอยู่นำแม่แหน่ไม่เหงา
เก็บใบบัวละพา
หืมมะเขือ
อืม สิไปพุ่นก็บ่นะฮะ
กินข้าวดีน้ำรส
ก็เสือคักมันไงค่ะ
ผักนี่บ่มื้อมื้ออื่นก็หมด
อืม
บาดนี้วัน
แล้วกินผักที่ดีแล้ว
บ่หมดก็หุบให้ลูกยามบ่ายมันก็กลับห้อง
ดีแล้ว อืม
เนาะ
อืม
อ่อนเดี๋ยว
กินผักได้แล้วดี
อืม คุยคุย
มีปลาแดกเนาะ
ปลาแดกก็มีจั่งซี้ค่ะมาให้
กูปนกับพ่อแล้ว
ฮะ
ปนกับแซ่บเพื่อกัน
คุยคุย อืมมากินบักเขือ
อันนี้อหยังเนี่ย
อิหยังนี่
หมก
มกอหยัง
โอ้หัวหอม
หมกไก่ใส่หัวปลี
ผู้ใดเฮ็ด
ยาย มื้ออื่น มื้ออื่นสิซื้อหมูสามชั้นมาหมกอันให้ลูก
บ้านมันสนุกเฮ็ด อยากกินหยังก็เฮ็ดเอา
หมกหน่อไม้แม่เด้
อืม
สิมื้อมื้ออาทิตย์ว่างหั้นก็ห่อให้เขาไปซุบอยู่กองเขา
อืม
งาก็คั่วให้หอมอิหยังเตรียมให้ลูกหมดบักพริก
อืม
ผักดอกอันนั้นผักหอมเปรย์อิหยังเตรียมให้เขาหมด
หวานหวาน
อืม
ก็เลยว่า
แจ่วดี นำเลย
เราซื้อมามาเคี่ยมันก็ต้มน้ำออกหลายหลายน้ำน่ะแหมต้มออกบ่ให้มันนี่นะ
แจ่วข่อยอันนี้ล่ะ อืม
มันก็แซ่บแม่นบ่
อืม
มันบ่มีกลิ่นดอง เฮ็ดให้เขา
เฮ็ดให้ลูกเนาะ
ข้อยว่าเอาเอาไปเฮ็ดให้หมู่กินแหน่อั่น
อืมก็สร้างเขาก็ได้บุญ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
ไป
ถ่ายคลิปอีหยังอีก
ถ่ายคลิป
อืม
ถ่ายลูกเดียว
สร้างแต่คลิป
เอาคลิป พวกเจ้านั่นยังมาส่วนข่อยบ่ข่อยบ่เฮ็ดไปเฮ็ดคุ้มมากคุ้มข่อยเฮ็ด
เอาไปมาข้อยสิเฮ็ดให้เอา
อืมเอาก็
เฮ็ดไปจักปีมึงเลารู้หมดเลารู้ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใด
หืม หิวข้าวบ่
ให้กินให้กินให้ข้าวมันหมดนี่สิได้มาอันนี้ใหม่
มันจะล้างแอร์เขาบ่สิ
รถแท็กซี่บ่สบาย
เป็นหยัง
อืม
จั่งว่ามัน
เป็นโควิดบ่
สิแม่นติมันก็มันก็เที่ยวทางหลังบ้าน ไปหาหมอ
ยายก็เข้าห้องน้ำยายห้องน้ำมีจักห้อง
ห้องไผห้องมันห้องไผห้องมันห้องน้ำบ่เกี่ยว
อ๋อในห้องมีบ่
ในห้องส่วนตัวเขาเขาบ่ได้เพ่นพ่าน
อืม
มันก็ออกทางนอกออกทางพู้น มันไปหาหมออำนาจแล้ว
แล้วก็ มันสายเป็นโควิดนี่
เป็น
ยายระวังเบิดแมสเบิดนะ
มันก็บ่มาซื้อกาแฟกาฟืนำยายมันบ่อันนั้นนะยายมีโรคหลายมันรู้อยู่
ยายเฒ่าแล้ว อืม
อืม
ไอก็ไอ
แม่นอยู่ โอ้ยเห็น
ไอ้แนวพ่นก็พ่นนะพ่นโลด พ่นรอบๆอืม ปลอดภัยไว้ดีที่สุด ยาพ่นน่ะ
อืม
อย่าไปแพง
พ่อใหญ่ไปไส
ในบ้าน
แซ่บบ่
ลูกงัว
หมกแซ่บเนาะ
พุ่นน่ะลูกสาวโอ้เสียบ
แต่นี่มันมันอ่อน หรือยายกินรสนี่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอั่นซื้อบ่ข้าวเหนียวซื้อเดะมันจั่งอ่อนคันข้าวเหนียวมาแต่บ้านกินบ่ได้เลย
แม่น แข็ง
ยายบ่อยากได้เลยข้าวมาแต่บ้าน
โอ้ยมันบ้านเรามันแข็งอีหลีมันบ่คือเขาซื้อเขาซื้อเขา
ปล่อยมันเลยไปอยู่นำกัน
เฮ้ย
คัดเนาะ
โอ๊ยบ่เข้าหากันบ่ได้จ้า
เพื่ออืมโอ้หกหก
มันคิดฮอด
นาทีเลย
ฮ้องหมดคืนอย่าอย่าให้มันเข้าไปหากันเด้อไล่กันหมดคืนอย่า
ผัวมัน มันคิดฮอดผัวมัน คิดฮอดผัวมัน
ครับ
คิดฮอดแล้วฮ้องเขาบ่ได้อยู่ได้นอนก็รู้บ่
บ่ค่อยได้ยินดอก
ได้ยินโพด ฮ้อง
เอ้ยลุงแกหนวกหู
หือ
อืม
ลุงแกนอน
ว่ะ
ฮ้องตายอยู่พันขา
อืม
มันยาก
แบผมตีกงก่อน ไปตีตะขอไก่ให้มัน ให้เฟซสามดูเข้าไปอยู่ในนั้น
ตกมันเนาะมันคือคือสร้างคือคนล่ะ
อืม
ได้
คือกันหมดล่ะ
พ่อใหญ่เขียวน่ะ ซื้อตะปูไปให้เขาใหม่มันบอกเขาว่า บอกซื้อมาใหม่เฮ็ดหยังเขาว่า
อืม
เอาก็สิเอาแทนตัวอันเฮาใส่ด่วนก็เลยก็เว้าไปตัวก็ว่าใส่ด่วนก็ต้องเอาแทนอืมอืม
เออ อืม เออนั่นหนูก็เลยว่าโอ๊ยอย่าไปคิดหลายข่อยว่าจั่งซี้
อืม
คือเป็นไผ
ยกมือใส่มัน
นาเขียวนาเขียวเอาไปเอาไป
ว่าเราสิกินข้าวนำ
ยกมือใส่มัน
ได้อาบน้ำเนาะไปไปลูกไป
เขาว่า เป็นหยังต้องซื้อเอามาแทนให้
เอาใส่ก็ดีกว่า
บ้านใกล้เรือนเคียงกันเขาว่าเอาเวลาเขาบอกก็ว่าเฮาจั่ง
อืม
เ
ซั้นจั่งซี้อีกเนาะ
จักสิเอาใจแนวใด
ออบ้านไก่เรือนเคียงนั่นแหละเราก็เกรงใจเขา
อืม
อืม
อย่าไปคิดว่าเรานั่น
ยามบ่มีก็สิเอามาใส่คือเก่าแล้วก็เว้าไป
เออกะจังว่า
นั่นแหละ
ลูกแอวเลย
ข้อยก็เลยว่าหืมอย่าคิดหยังหลายข้อยว่าจั่งซี้
ดื้อลูกดื้อ
อืม แล้ว
เพิ่นไล่มาเป็นช็อตๆเลยเด้อยาย
แล้วใส่ เราใส่ด่วนว่าซั่นเราใส่ด่วนแล้วก็
อืม
โอ้ไม่ต้องนะ
บ่ได้ไปซื้อเขาจะเอาแทน
จะขอขอยายกินเนี่ย
อาบน้ำแล้ว
เขาอาบน้ำ
ขอ
อ๋อ
แล้วไปให้เขาลุยดม
พี่เขียวได้อาบน้ำแล้ว
อืมอาบน้ำมันคือคน
อาบแล้วค่อยเห็น
ฉันแซ่บหมกหัวปียาย
งานหมอนขั้นใหญ่อันนั้น
มามากลับบ้านกันไปฉี่ไปลูกไป
แบบมาหัวก็อาบเลย
ก็ให้มาฉี่ไม่ใช่ให้เดินโคนชาวบ้านไปฉี่ไป
โอ้ตักเอาสด อืมทำนี่พอดี
มันสิบ่หมดมันสิบ่หมด
ยายกินให้เบิดซะ
เอาแล้วลูกเต้าอ่ะ
เขากินเรียบร้อยแล้วเพิ่น
อืม เอามากินก้อนลูกบ่ได้เด้อ
เออ
เอาถ่ายรูปไปแล้วนี่
อืม
ซิลใจ
อืมยายถ่ายรูปให้เขาแน่เขาว่า
หืม
เขาว่าให้ถ่ายรูปให้เขานะ
ได้ไหม
หมูกับคน
ถ่ายรูปยัง ถ่ายเอาเลย
อืม
เอาถ่ายซุมื้ออะ สามสหาย เป็นอัน นี่ในช่องเขาแล้ว
คุยเอาฮ้อนเล็ก
หืม
คุยให้มันหมดโลด
ดูสิ
อืม
เป็นยังไงสำบายอยู่บ้าน เฮ็ดคลิปไปนำ
อย่ามาว่า
เฮ็ดชิมไป
ปวดหัวอย่ามาคุย
หืม
ปวดหัวน้ำหมู
เฮ็ดบ่เป็น เขาบอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดต่อไปบ่เป็นบ่เอาบ่เฮ็ดเฮ็ดเวลาเฮ็ดมีกับข้าวเป็นตาแซ่บเป็นหยังก็ลงซื่อๆลงไปซื่อๆ
ข้อยก็บ่คิดว่าเขาสิเฮ็ดเด้อ ใช้ที่แล้วก็ปวดหัว
อืม
บ่รู้จักหลักมันเฮ็ดให้ปวดหัว
เนี่ยเพิ่นมีอาจารย์สอนอยู่แล้วก็เป็นตาเฮ็ดอันใด
อาจารย์ไหนสอน
ลูกเพิ่นหลานเพิ่นหลานชายเพิ่นบักน้อยๆอืม
มันก็บ่ได้สอนยากดอกเราบ่รู้หม้องใดเพียงแต่ว่าเราเฮ็ดเราก็เฮ็ดแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ไปนำ
เฮาเฮ็ดไปของเขา ลุยเอาให้มันหมดเด้อข้าวน่ะ
อืม
ให้มันสุก
ฮ้วยแปดนาทีเก้านาทีเอ้าเอาเป็นสิบไปนาทีเลยไปเลยเพื่อนมากินข้าวเด้อ
คำเดียว แซ่บพี่น้องก็บ่ว่าหมดแล้วบ่
คลิป คลิปยาว
หมดแล้วบ่ตัดแล้วบ่
บ่
มาเด้อจะแม่นแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
อืม เจ้าก็เว้ามาติ
อืมก็บ่ฮู้ว่าเจ้าลงเนาะจะแม่นแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
บ่ เอ้าเห็นเราถืออยู่
คนบักเขือชวนกันมากิน
อืม
ยากมันกินมันแซ่บ
บ่เห็นหน้า
เออ
ฮะ
อืมเราเว้าธรรมชาติดีแล้ว
อืม อืม
หิวข้าว
โอ้ตายแล้ว
อืม มันจังแซ่บยากมันกินมันแซ่บ
งาน
พอเก็บใบโหระพาแล้ว
อืม
แย่งเขายายกิน
เอ้าสิเปียงหยังก็เปียงบ่เอิ้นมากินได้ยังว่าอยากให้กิน
ยุ่มใบโหระพาไปไหม
อืม
โอ้ยอะไรทำมือเปื้อน
มันขอบเลย
หมดแท้
มันหมดแซ่บแซ่บ
อ๋อเดี๋ยวข้อยบ่ต้องกินข้าว
พี่แกเอามกหัวปีเอาหัวปีไว้มกมาอื่นเนาะ
ก็แล้วแต่
อืม
โอ้คือบักเสียเดี๋ยวย่างแซ่บ
กินยังไง
อย่ามาใกล้นี่ลูกสู้มือมืออยู่นี่ยายว่าอย่ามาใกล้ยายแฮ่งละโรคหลายหลายความต้านทานบ่หลาย
ได้ ไปเอาหัวปีไว้มกมาอื่นคือย่าดีกว่าแซ่บนะ
เด็กไปซื้อกันไก่นั่นอย่าไปเอาโครงบดเด้อยายเอาเนื้อมันได้นั่นมันมี
อืม น่าจะโพกมัน
สิแก่สามสิบบาทได้โคกหนึ่ง
อืม
หัวปีหัวเดียว
เอาเอามาบดเอาบ่มาอันนี้เอาบ่จั่งใด
เขาซุมื้อนี้จะแม่นเขาดีแต่กี้ข้อยมีแต่ซื้อโครงมาสับมาฟัก
อืม
มันยากลำบากปกๆเปียก
งาม
ๆก็อย่าไปเอาโครงเขาบดเอาเนื้อบดเลย
อืม
เอาเนื้อบดบ่มีนี่เห็นบ่บ่
อืม
แซ่
มี
มัน
อืมอืม
บดีย่า
สะอาด
ฮะ
มันบดทั้ง
อืมยำง่ายเนาะ
ทั้งกอดทั้งอย่าง
อะไรโครงเหรอใช่ใช่
อืม
ไปมื้ออื่นดีกว่า
เอาสามสิบบาทคันซูบ่เฮ็ดขายนะเอาสามสิบบาทเฮ็ดกินในหัวเรือน
ตอนแรกหนูว่า ตอนแรกน่ะหนูว่าสิทอดหัวปีหนูบ่ทอดแล้วหนูไว้มกดีกว่า
ไว้ไว้ไว้มก